ตำรวจทางหลวงวังน้อยประจำหน่วยบริการประชาชน อธิบายเส้นทางเลี่ยงเมืองถนนพหลโยธิน ที่เป็นประตูมุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน ซึ่งปีนี้กำลังก่อสร้างสะพานข้ามต่างระดับแพะโคก เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงประเมินว่า หากไม่หาวิธีการบริหารจัดการเส้นทางลัด และปล่อยให้รถทุกคันมุ่งหน้าเข้าสู่คอขวดสระบุรีเลี้ยวขวา เพื่อไปภาคอีสาน จะยิ่งเกิดปัญหาการจราจรติดขัดมากขึ้นกว่าทุกปี
อ่าฮะ
เออในช่วงรถติดเนี่ยหนูจะไปทางไหนได้บ้าง
ช่วงรถติดสมมติว่าติดที่กม79ตรงจุดก่อสร้าง
ค่ะอยู่ตรงไหนเนี่ย
จากตรงนี้ไป5 กิโล
อ่า
จากตรงนี้ไป5 กิโล ก็มีทางหลีกเลี่ยง
ค่ะ
ออกไปทางซ้าย แยกซ้ายไปวิ่งประมาณสักกิโลหนึ่งก็ไปชนคลองด้านหลัง
อ่า
คลอง
ซ้ายที่หนูจะไปใช่ไหม
ซ้ายครับผม
โอเคค่ะ
ซ้ายที่คลองด้านหลังเรามีป้ายประชาสัมพันธ์บอกนะฮะ
ค่ะ
ไปเจอถนนเลียบคลอง
ค่ะ
แล้วเลี้ยวขวาแล้ววิ่งไปโผล่ที่ หินกอง
ค่ะ
แล้วก็ไปร่วมกับถนนพหลโยธินอีกครั้งระยะทางห่างจากทางตรงกับระยะทางอ้อมเนี่ยห่างกัน10
อ่า
กิโลแต่ก็ทางวิ่งได้สะดวก
ค่ะ ทางดีนะ
ทางดีฮะทางลาดยางได้ตลอดครับ
โอเคค่ะ หนูจะไปถึงโคราชได้พอๆกับทางธรรมดาป่ะระยะเวลา
ไปทางระยะเวลาอาจจะมีเหลื่อมล้ำ30 นาทีบวกลบเล็กน้อย
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะช่วงสงกรานต์จะมีจำนวนรถที่วิ่งออกจากกรุงเทพมหานคร มีการซ่อมสะพานต่างระดับ และลดช่องทางการจราจรจาก 5 ช่องเหลือเพียง 2 ช่องจราจรเท่านั้น จึงทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้า และเกิดปัญหารถติดสะสม ประชาชนควรเลี่ยงเส้นทางนี้ ตำรวจทางหลวงจึงแนะนำว่าผู้ใช้รถที่จะผ่านสระบุรีเลี้ยวขวา ขอให้ศึกษาเส้นทางทางหลวงหมายเลข 21 ถนนบายพาสสระบุรี เป็นถนนมุ่งหน้าไปประตูสู่อีสานซึ่งถือว่าเป็นถนนอีกเส้นที่จะมีประชาชนใช้เดินทางอย่างแน่นหนาในวันหยุดสงกรานต์และจะมีการเปิดเส้นทางระบายรถในวันนี้ตอน 4 โมงเย็นเพื่อเป็นทางเลือกอีกเส้นหนึ่ง
เส้นทางถ้าเราจะไปทาง <coughs> ที่มีปัญหาคือจากสระบุรีครับไปนครราชสีมาเส้นนี้คือมิตรภาพเส้นทางหมายเลข2ตัวนี้จะมีปัญหาเยอะเนื่องจาก <coughs> จะมีเนินอยู่7เนินด้วยกัน แต่ละเนินนี่มีความชันนะครับ ทางขึ้นนะครับทางลงนี่เป็นทางลาดลงยาวนะครับก็มักจะเกิดอุบัติเหตุนะครับมีอยู่7เนินด้วยกันเพราะฉะนั้นฝากนิดนึงว่าถ้าเผื่อท่านจะไปเส้นนี้นะครับจากสระบุรีไปนครราชสีมาเนี่ยก็จะติดขัดนิดนึงนะครับแต่ก็เมื่อผ่านนครราชสีมาไปได้ครับขึ้นขอนแก่นไปอุดรไปหนองคายนี่ก็ไปได้สบายมากนะครับอยากจะฝากทางเลือกทางหนึ่งครับเราไม่ต้องมาแออัดตรง เส้นหมายเลข2คือมิตรภาพนะครับอยากจะใช้หมายเลข21คือจากสระบุรีไม่ต้องเลี้ยวขวาเราตรงไปเลยนะครับไปทางเพชรบูรณ์นะครับเมื่อถึง ชัยบาดาลนะครับให้เลี้ยวขวาใช้หมายเลข202โทษครับ205นะครับไปที่บำเหน็จนรงค์ออกจากตุลัดเข้าชัยภูมินะครับก็สามารถที่ไปออกบ้านไผ่ไปขอนแก่นได้เลยหรือจะลงมาข้างล่างนะครับมาที่นครราชสีมาก็ได้นะครับเราไม่ต้องเลี่ยงเส้นนี้ครับมันต้องเลี่ยงเส้นหมายเลข2มิตรภาพนะครับใช้หมายเลข21นะครับสะดวกกว่า
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะใช้เส้นทางไปอีสานจะมีทั้งหมด 3 เส้นทาง เส้นแรก ใช้เส้นทางบายพาสสระบุรี เบี่ยงขึ้นทางต่างระดับพระฉาย เข้าถนนมิตรภาพแก่งคอย เส้นที่ 2 ใช้เส้นทางหลวง 21 เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนผู้แคหล่มสัก มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา เส้นสุดท้าย ใช้เส้นทางหลวง 304 กบินบุรีวังน้ำเขียวปักธงชัย ไปยังจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษแทนการใช้เส้นทางหลักในถนนมิตรภาพ และได้ตั้งจุดคอยบริการประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอันตราย เส้นทาง 304 กบินบุรี เส้นทางทั้งหมดเป็นเส้นทางเลี่ยงการจราจรหนาแน่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ และเป็นทางเลือกสำคัญให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ไม่อยากเสี่ยงกับปัญหารถติด ข่าว5หน้า1รายงาน